สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับคัดลอกข้อความบนโทรศัพท์มือถือนะครับผม สำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราก็หาข้อความที่เราต้องการจะคัดลอกนะครับผม ได้ข้อความแล้วนะครับ เราก็แตะค้างไว้ตรงข้อความนะครับ แล้วกดตรงที่คัดลอกข้อความ แล้วเราก็นำไปวางไว้ตรงที่เราจะส่งนะครับหรือตรงที่เราจะใช้งานนะครับผม อย่างเช่น Messenger นะครับแล้วก็ แตะค้างไว้อีกครั้งนะครับ แล้วกดวางนะครับผมแค่นี้นะครับข้อความที่เราคัดลอกก็จะมาแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับ การแนะนำการคัดลอกข้อความนะครับ สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ